วันนี้กับรถตู้ Toyota Commuter โฉมเก่านะครับ กับชุดติดตั้งทีวีเพดานนะครับ Subwoofer bass box นะครับ เป็น bass box คู่ของ ตัว Blue Wave นะครับ ส่วนเครื่องเล่นเป็นของจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับ เข้าบล็อกตรงรุ่น พร้อมชุด pre คาราโอเกะ นะครับ เพิ่มเติม pre ไมค์แบบไร้สายได้นะครับ พาไปชมชุดตู้ bass box ท้ายรถนะครับ ตัวตู้ bass box เป็นของ Blue Wave นะครับ มีภาคขยายในตัว วางใต้เก้าอี้นั่ง ท้ายได้พอดีนะครับ ความสูงสามารถใส่อุปกรณ์ กระเป๋าอะไรบางอย่างได้ครับ ลักษณะของตู้นะครับ มีความเว้ารอบตัวทั้ง 4 ด้านนะครับ เพื่อการกระจายเสียงเบส สู่ห้องโดยสาร ทั้งหมด ทีวีขนาด 17 นิ้วนะครับ เป็น LED ภาพสีสวยคมชัด ไปดูการใช้งานของจอ Android กันนะครับ ตัวจอ Android รุ่นนี้นะครับ เป็นขนาดจอภาพ 10 นิ้ว IPS 1080p แล้วก็มีปีคาราโอเกะต่อไมโครโฟนได้ 2 จุดนะครับ สามารถเพิ่มชุด ไมค์ลอยที่เป็นไมค์สายระบบ UHF ได้ หน้าจอ เดสก์ท็อปของตัว จอ Android 10 นิ้ว แอปพลิเคชันต่างๆ เราสามารถโหลดเข้ามาเล่นได้นะครับ เข้า Play Store แล้วก็โหลด Netflix YouTube หากเราสมัคร Netflix เราสามารถเปิดดูในรถยนต์ได้นะครับ มีจุ๊บ Google Map การใช้งานง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะครับ ไม่ต้อง ใช้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเพื่อโหลด โปรแกรม คาราโอเกะ หากเราใช้ YouTube ก็เป็นคลังหนังคลังเพลง ข่าวละคร ต่างๆทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ เน็ตที่เราแชร์ให้นะครับตอนนี้ใช้เน็ตบ้านนะครับซึ่งระยะอาจจะไกลนะครับ ขึ้นไม่เต็ม 4 ขีด ครับฟังก์ชันหรือลูกเล่นต่างๆก็ เปิดเลือกเล่นได้เลยนะครับเหมือนแท็บเล็ตเหมือนมือถือเรา สนใจติดต่องานของเราได้นะครับ ร้าน Autotech CarDesign ตรงข้ามปตท.วนารมย์ถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดอุบลราชธานี 0636499956 นะครับอีกหมายเลขนะครับ 0868599633 ยินดีให้บริการ ครับผมสวัสดีครับ